ก็ออกรุ่นใหม่กันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับหูฟังเกมมิ่งแบบ True Wireless นะครับตัวนี้ครับเป็นหูฟังจากแบรนด์ Blitzwolf ตัวนี้เคลมมาเลยว่าเขาเป็นหูฟัง True Wireless ที่เน้นเล่นเกมโดยเฉพาะ ด้วยการใช้งานที่น่าประทับใจมากๆครับการเชื่อมต่อเขาเคลมมาเลยว่าเป็นระดับ Low Latency และสเปคอื่นๆอีกเพียบ ซึ่งทั้งหมดนี้มาในราคาประหยัดประหยัดที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท กับรุ่นนี้เลยครับ Bw F L B ทู ครับ ในด้านของดีไซน์ครับ ตัวนี้ก็เป็นหูฟังแบบ True Wireless ทรง in-ear ยอดฮิตแบบ mica นะครับ ตัวนี้จะออกไปในทางใหญ่กว่าแบรนด์อื่นเล็กน้อย มีเสริมความเป็นเกมเมอร์เข้าไปไม่ว่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้านหลังพร้อมโลโก้หมาป่าสุดเท่ทั้งที่ตัวหูฟังและตัวเคสครับ ในเรื่องของสเปคครับ ตัวนี้มีสเปคการกันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ กันละอองน้ำได้แบตเตอรี่ใช้งานได้ สี่ ชั่วโมงที่ตัวหูฟัง และชาร์จที่เคสเพิ่มได้อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สเปคบลูทูธครับ ตัวนี้เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ มาพร้อมกับ game mode ที่จะช่วยให้การเล่นเกมของคุณไหลลื่น และมีอัตราการหน่วงที่น้อยมากๆครับ ด้านของไมโครโฟนครับ ตัวนี้มี ดี เอส พี Noise Cancelling ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนที่ตัวไมค์ ก็จะจับเสียงพูดให้คมชัดมากขึ้น แล้วก็ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้อีกเล็กน้อยด้วยครับ ปิดท้ายในส่วนของเสียงนะครับ ตัวนี้มีการออกแบบดีไซน์ด้านเสียงเป็นฟีเจอร์เสียง หก มิติ ที่จะช่วยจำลองเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง Surround เทียมให้กับผู้ใช้งาน ตรงนี้เพื่อเสริมบรรยากาศความเป็น gaming headphone ขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ ให้เสียงรอบทิศทางจำลองเอฟเฟกต์เสียงของหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง ทำให้เล่นเกมได้อรรถรสและบรรยากาศรอบทิศทางมากขึ้น สำหรับแนวเสียงหูฟังนะครับ ต้องบอกเลยว่าให้เสียงที่ค่อนข้างเน้น เบสแน่น หนัก เสียงเอฟเฟกต์มาค่อนข้างเต็มเลยครับ อลังการใช้เล่นเกมสนุกดูหนังเพลินๆ แต่เบสก็จะไม่ได้ลึกมากนะครับ ย่านของรายละเอียดก็เหมือนจะ boost ย่านเสียงสูงขึ้นมาพอสมควรให้ได้ยินเสียงรายละเอียดในเกมได้ชัดขึ้น เรียกได้ว่าตรงนี้ครับค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานเล่นเกมพอควร แต่สำหรับการฟังเพลงอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากครับ รวมๆนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆกับคนที่อยากจะได้หูฟังเล่นเกมนะครับ ที่เน้นเสียงเอฟเฟกต์ไม่ได้เน้นทิศทางมาก แล้วก็เอาไปฟังเพลงได้ประปรายนะครับ แต่ว่าทำได้ดีไม่เท่าการเล่นเกมครับ และอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการ delay นะครับ ตัวนี้ทำได้ดีมากๆ เจ้า Blitzwolf เอฟ แอล บี ทู Gaming True Wireless ตัวนี้น่าจะถือว่าเป็นคำตอบที่ใช่และน่าลงทุนมากๆ กับราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ